สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม THE PAYAKORN ค่ะ คลิปนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคมกัน เราจะมาพยากรณ์กันแบบนี้เป็นประจำนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน THE PAYAKORN ด้วยนะคะ อย่างคลิปนี้ขอสักพันไลค์ค่ะ การดูดวงเป็นเพียงแนวทางและเป็นเกณฑ์ที่น่าจะเกิดขึ้น อยากให้ผู้ที่มารับฟังปรับใช้ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะสำหรับคิวนี้เป็นคิวของชาวราศีเมถุนค่ะ หากท่านใดยังไม่ทราบว่าลัคนาราศีเกิดของตัวท่านเอง สามารถดูวันเกิดของท่านเทียบกับวันที่ปกหน้าคลิปได้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยค่ะว่า ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรมาฟังกันเลยค่ะ นับเป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการเงินโชคลาภเป็นอย่างมากเป็นช่วงเวลาที่ดีต่อเนื่องจากช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา เพราะตั้งแต่ดาวพฤหัสย้ายมาเป็นราชาโชค เคลื่อนมาในภพลาภะ และยังมีดาวเจ้าเรือนลาภะยังเคลื่อนมาทำมุมฉากยงกับดาวพฤหัสด้วย ส่งผลให้ชาวราศีเมถุนดวงปังมากในเดือนนี้ค่ะ มีเกณฑ์โชคลาภเข้ามาไม่ขาดสายชีวิตสมหวังในสิ่งที่รอคอย เอาละค่ะ เรามาดูเรื่องดวงดาวกันสักนิดว่าดาวโคจรโยกย้ายในเดือนพฤษภาคมยังไงกันบ้าง และส่งผลกับราศีเมถุนยังไงบ้างค่ะ เริ่มด้วยดาวพุธ เดินถอยหลังเดินผิดปกติถอยหลังกลับเข้าไปอยู่ในราศีมีนในช่วงสั้นๆ ระหว่างวันที่ สอง พฤษภาคมจนถึง หก พฤษภาคม ทำให้ดาวไม่มีแรงหรืออ่อนกำลัง ดังนั้นชาวเมถุนให้ระวังเรื่องปัญหารุมเร้า การพูดเจรจา การเซ็นเอกสารสำคัญ ต้องรอบคอบ ถ้าเลื่อนได้ก็ควรจะเลื่อนค่ะ อย่าใจร้อน รอให้ดาวพุธเดินปกติก่อน ทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง ยังไงรอพ้นวันที่ หก พฤษภานะคะ สำหรับงานใหญ่เอกสารสำคัญต่างๆ พอดาวพุธกลับไปเป็นลาภะในราศีเมษมาคู่กับดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดาวฝั่งดี ดาวบุญใหญ่ ชาวเมถุนจะกลับมาเฮงจนรู้สึกได้ ได้รับการปกป้องคุ้มครอง มีสติปัญญา มีลาภผล รับทรัพย์ รับโชคไปตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมแน่นอนค่ะ ช่วงวันที่ สี่ พฤษภาคมเนื่องจากมีดาวศุกร์มาทับลัคน์ ความสุขความสมหวังจะเข้ามามาก การเงินจะผ่อนคลายมากขึ้น ลงมือทำอะไรใหม่ๆ ได้จับจ่ายซื้อสิ่งที่ต้องการ นับเป็นช่วงที่มีความสุขมากทีเดียวค่ะ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์เมตตามหานิยมดึงดูด connection ได้ดี ดังนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอเพื่อนใหม่ มักจะมาจากทางไกลหรือโลกออนไลน์ก็เป็นไปได้ค่ะ สำหรับในช่วงวันที่ สิบ พฤษภา ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนราพะ โคจรในภพการเงินหรือเรือนกดุมภะ อันนี้มองว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะ เพราะดาวอังคารไปอยู่ในราศีกรกฎ เมื่อดาวการเงินไปอยู่ในกรกฎ ซึ่งเป็นดาวธาตุไฟ ไปลอยอยู่ในราศีธาตุน้ำ ทำให้ไม่มีพลังมากนัก แต่โชคลาภทางการเงินก็ยังพอมีอยู่ค่ะ เพราะว่าดาวอังคารยังได้ฉากกับดาวพฤหัส ในเรือนลาภะทำให้คุณมีความมุ่งมั่นหาเงินเป็นพิเศษ ดังนั้นโดยภาพรวมการเงินที่คาดหวังก็อาจจะมาน้อยกว่าที่คาดหวังไว้ค่ะ ช่วงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมดาวอาทิตย์โคจรย้ายเข้าไปเป็นวินาศคู่กับดาวมฤตยู อันนี้ส่งผลให้บรรยากาศรอบตัวอาจจะดูเงียบเหงาสักหน่อย ครึ่งเดือนหลังอาจจะมีอารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งน้อยๆกับสิ่งที่เป็นอยู่ได้ค่ะ เอาละค่ะ โดยภาพรวมแล้วมองว่าอดทนวันที่ หก พฤษภาเป็นต้นไป ดาวพุธดาวประจำตัวโคจรเข้ามาคู่กับดาวพฤหัสในภพลาภะ ก็นับว่าเป็นจุดที่ดวงชะตาอยู่ในจังหวะขาขึ้น ชีวิตราบรื่น มีความสมหวังเข้ามา การเงินการทองเข้ามาไม่ขาด ดังนั้นก่อนวันที่ สิบห้า ดาวอาทิตย์ยังเดินเป็นมหาอุดในภพลาภะ ชาวเมถุนก็ยังมีโอกาสได้รับผลดี เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทอง มีผู้นำลาภนำผลมาให้ มิตรสหายหรือคนใกล้ตัวจะให้โชคให้โอกาสที่ดีกับคุณ ผู้ให้โชคให้โอกาสนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่ ช่วงก่อนวันที่ สิบห้า พฤษภาคุณยังโดดเด่นในเรื่องของเรื่องงาน เรื่องชื่อเสียง คุณมีความสำเร็จดี เครดิตดี มีคนให้การยอมรับในวงกว้างค่ะ มาเรื่องของการงานสำหรับชาวราศีเมถุนบ้างนะคะ ดาวพุธยังคงเดินถอยหลังอยู่ในเรือนการงาน จนถึงวันที่ หก พฤษภา ดังนั้นชาวเมถุนช่วงต้นเดือนต้องระวังเรื่องเอกสารการตัดสินใจที่สำคัญ ยังไงให้ใจร่มๆไว้ก่อน ถ้าเลื่อนไปก่อนได้ก็ให้พ้นวันที่ หก พฤษภาก่อนค่อยตัดสินใจหรือมีเกณฑ์อาจจะต้องแก้ไขงานเก่าๆเคลียร์ปัญหาที่ค้างค้างสะสมมานาน เอาละค่ะ ยังไงหลังวันที่ หก พฤษภาไปแล้ว การงานกลับมาดีอีกครั้งแน่นอน มีโอกาสมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าเปลี่ยนงานก็จะได้งานที่เหมาะกับตัวคุณและดีกว่าเก่าค่ะ สำหรับเจ้าของกิจการก็จะเป็นช่วงเวลาที่ค้าขายร่ำรวย เป็นเวลากอบโกยรับทรัพย์ ชื่อเสียงดีถือว่าเป็นช่วงที่การงานของคุณเด่นมากจริงๆค่ะต่อมาที่เรื่องเงินบ้างค่ะ ในเรื่องของการเงินโชคลาภ ดาวศุกร์ก็จะเดินมาทับตัวในช่วงวันที่ สี่ พฤษภาคม เรื่องการเงินการทองอยู่ในเกณฑ์ที่ดี และมักเสียเงินไปกับเรื่องของสวยงาม เรื่องกิน การจับจ่ายเสียเงินไปกับการซื้อความสุขให้กับตัวเองหรือคนที่คุณรักค่ะ ถ้าอยากได้อะไรมานานก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีในการจับจ่ายใช้สอย มีเกณฑ์ได้เงินจากความรักเสน่หา อาจจะมีคนมาเปย์หรือมา support ก็ได้ค่ะ และยังมีดาวปุตตะโคจรทับตัวทำให้ชาวราศีเมถุนอาจจะได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเข้ามาหลังวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้ นอกจากนี้ดาวอังคารยังย้ายเข้าสู่เรือนการเงินทำมุมฉากกับดาวในภพลาภะ ชาวเมถุนจะได้เงินจากการต่อสู้ประมูล การแข่งขัน บางครั้งแปลว่าเจ้าชะตาอาจจะได้เงินมา แต่ก็ได้ศัตรูมาพร้อมๆกันค่ะ สรุปเป็นโอกาสที่ดีมากในการโกยทรัพย์รับโชค แต่ด้วยดาวอังคารที่เป็นดาวอริก็แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะถูกเบียดเบียนในเงินส่วนนั้น หรือได้เงินมาเป็นเงินทองที่ได้จากคนใกล้ตัวญาติหรือเพื่อนสนิทก็เป็นไปได้ค่ะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เนื่องจากดาวพฤหัสได้ย้ายมาเป็นลาภะก็นับว่าเป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่ด้วยดาวพุธเดินถอยหลังในช่วงต้นเดือน ระวังในเรื่องของใจร้อน หงุดหงิด คำพูดที่รุนแรงไปสักนิดอาจทำให้เข้าใจผิดกัน แต่หลังจากวันที่ สิบ พฤษภาแล้ว เรื่องความรักก็จะกลับมาดีอีกครั้ง และเกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ ดังนั้นคนโสดจะมีโอกาสที่ดี คนรักมีส่วนช่วยเหลือในเรื่องของเงินอาจจะได้รับของจากคู่รักก็เป็นไปได้ค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพและเรื่องที่ต้องระวัง ระวังเรื่องย้ำคิดย้ำทำปากไว อาจจะทำให้สร้างศัตรูได้ ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทาง ดังนั้นใครที่ต้องเดินทางกลางคืนควรเลี่ยงนะคะคร่าวๆเท่านี้ค่ะสำหรับชาวราศีเมถุน เป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณมากๆ ขอให้เติมความสุขในช่วงนี้ให้เต็มถังกันไปเลยนะคะ ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง The PAYAKORN ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ